12 นักษัตรนะครับ อันนั้นไม่มีทองอยู่เลยนะครับ
โอ้ตายแล้ว
อยากได้คำชี้แจงนะครับ
อยากได้คำชี้แจงเหมือนกันใช่ไหมฮะผมก็อยากได้คำชี้แจงอันนี้คุณตั๊ก คุณเบียร์ชี้แจงหน่อยเถอะ
ซื้อใน TikTok ผูกกันกับแมงปอช่วยน้องเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ซื้อมาใส่เองหรอกให้ลูกสะใภ้
กับแมงปอ ทองที่เราซื้อมันเป็นอะไร
จี้ค่ะ
เมื่อวานทิ้งแล้วไม่ใช่เหรอ
เขาไปเก็บมาให้ค่ะ
ใครไปเก็บไม้เขานะใคร
นักข่าวไม่รู้สำนักไหนเยอะ
อุ้ยตายแล้วเขียวอือ
ใช่ค่ะ
ไอ้นี่มันอะไรตะไคร่หรืออะไรเนี่ยดูนะครับผมไม่ได้ฟ้องคุณตำรวจนะฮะผมอยากให้คุณตำรวจได้เห็นก่อนนะครับเนี่ยนะครับ
หนูไปบ้านพ่อหนูไม่กล้าใส่เลยหนูกลัวเขาหาว่าหนูโง่
จริงเหรอ มันหนูซื้อมาเนี่ยเส้นหนึ่งเนี่ย700 กว่าบาท
ใช่ค่ะ
อีกเส้นหนึ่งเท่าไหร่นะ
499กดทัน
499กดทันโอเคแล้วหนูเอาไปขายคืนเขาเนี่ยหนูไปขายคืนได้เท่าไหร่
410 บาท2เส้น
พอหนูฟังปุ๊บหนูเดือดเลย
ตรงเซ็ตอะไรเนี่ยกูไม่เอาค่ะไม่เอาเนาะไม่เอาไม่เอาไม่เอาเนี่ยไม่เอาปลาทิ้งไปเลยจ้ะ400เหรอ400ไม่เอาจ้ะไม่เอา
ลองเปิดดูนี้หน่อย
นี่คือกิมตุ้งทองคำนะจากฮ่องกงผ่านพิธีมาเรียบร้อยหมดแล้วค่ะทองคำ99และชิ้นที่3คือองค์เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะทองคำ 99.99%
แล้วอาจารย์ยืนยันว่าอันเนี้ยมันไม่มีทองเลย
ใช่ครับ มันไม่ขึ้นว่า percentage ของทองเลยครับ ก็คือไม่พบทองครับ
ไม่พบทองอย่างที่สองที่อาจารย์เอาไปตรวจเมื่อวานนี้มันมีอะไรอีกบ้างครับ
ก็คือที่เราหลอมกันเมื่อวาน 3 ชิ้น
ลูกปัดคืออันนี้นะที่หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะมันทองหรือไม่ทองตกลงเป็นทองไหมครับ
เป็นทอง 71.58% นะครับ
ไม่ได้ถึง99จริง
ใช่ครับ
อันที่สองเป็นสร้อยที่เขาแถมมาตัวนี้นะฮะ
เมื่อวานที่เราตรวจผิวเอ็กซเรย์อันนี้ได้ 965 แต่พอเราตรวจด้วยเทคนิค fine assay แล้ว ตามเกณฑ์ที่สคบตกลงร่วมกับสมาคมค้าทองคำต้องมี
แล้วก็บอก คมครับ
percentage ไม่น้อยกว่า 93.5 แต่ถ้าต่ำกว่า 10 กรัมลงมาจะต้องไม่น้อยกว่า 92.5 ซึ่งอันนี้ต่ำกว่า 10 กรัม
ไม่ถึงตามกำหนดที่สคบกำหนดไว้โดนไหมฮะนี้
โดนฮะ
โดนอีกแล้ว
ครับ
อันสุดท้ายครับเป็นปีเสียรุ่นป๋องแปงอันนี้ นะครับเนี่ยนะฮะอันนี้ได้เท่าไหร่ครับ
99.83
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์
ครับ ตัวที่เป็น 12 นักษัตรนะครับ อันนั้นไม่มีทองอยู่เลยนะครับ
ไม่มีเปอร์เซ็นต์ทองเลย
ใช่
อันนี้นะฮะนี่นะครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นทองแท่งนะฮะ
แป้งอ๋อ
อันนั้นเนี่ยเป็น 99.99 ใช่ครับ
จริง แล้วอันนี้ล่ะครับอันนี้เราเหรียญเนี่ยฮะ
ตัวเหรียญไม่ใช่ทองอะครับไม่พบปริมาณทองคำเลยครับ
ไม่มีเลยนะฮะ
ไม่มีเลยครับ
โอ้ตายแล้วท่านครับที่บอกเป็นทอง 99.99% ถามจริงๆครับความผิดแบบนี้มันเกิดหรือยัง
ถ้าตาม พฤติการนะครับเขายืนยันเลยนะครับว่าตัวนี้เป็นทอง 99 นำเข้าแล้วก็นำให้กับทางลูกค้า ถ้าข้อเท็จจริงนี้เขารู้อยู่แล้วมันไม่ใช่ทองอ่ะแล้วเขามาหลอกว่าเป็นทอง มันก็เข้าองค์ประกอบของความผิดฐานฉ้อโกงนะครับ
ความผิดเนี่ยผมมองว่ามันเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ครบถ้วนแล้วล่ะ ที่สคบสามารถดำเนินคดีได้ในความผิดเรื่องของโฆษณาเกินจริง
ไอ้คำว่าไอ้ซองแดงเนี่ยคืออะไร
ก็คือว่าเขาจะวางเงินโชว์ให้ คนซื้อค่ะเห็นเลยว่าเป็น10 10ล้านจะวางไว้เลยแล้วก็ซองแดงแล้วก็จะใส่ให้ดูเลยค่ะแบบว่า5,000อะใส่แล้วนะ5,000แล้วก็จะวางไว้ใส่แล้วนะ10,000แล้วก็จะวางไว้แล้ว
เขาใส่จริงๆไหมไอ้เงินแบบหลักหมื่นหลักอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะคือว่าเขาใส่แค่โชว์เฉยๆ
มันมีประเด็นเรื่องนี้ครับเรื่องราวของกล่องสุ่มที่เหมือนกับมีการส่งไปแล้วแล้วส่งกลับมาแล้วเปิดดูข้างในมันเป็นสินค้าที่มันมีมูลค่า
มีเงิน500
เอ้าพี่จอครับ ลองดูภาพนี้หน่อยซ้ายมือข้างล่างเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมครับอันนั้นน่ะเวลาพัสดุตีกลับน่ะเขาจะมีบาร์โค้ดมีอะไรต่างๆนานาแบบนี้มาให้แล้วลองขยายภาพที่วัสดุตีกลับมาหาทางฝั่งของคุณเบียร์กับคุณตั๊กมันไม่มีรายละเอียดอะไรเลยนอกจากคำว่าตีกลับ
ไม่เคยเจอครับไม่เคยเจอครั้งแรก
ไม่เคยเจอเหมือนกัน
ใช่ครับเคยเจอ
ผมก็งง
งงไหมฮะท่านงงไหม
ครั้งแรกจริงๆครับงงครับ
งงครับ
งงใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
ผมก็งงครับ
อยากได้คำชี้แจงนะครับ
อยากได้คำชี้แจงเหมือนกันใช่ไหมฮะผมก็อยากได้คำชี้แจงอันนี้คุณตั๊ก คุณเบียร์ชี้แจงหน่อยเถอะเนาะ มันจะได้เคลียร์กันไปท่านมองไงครับเรื่องนี้
การกระทำในลักษณะนี้มันก็เข้าในลักษณะของกล่องสุ่มแล้วนะพี่นะซึ่งผิดกฎหมายครับพรบการพนัน
มันยังมีเรื่องของออมทอง
คือตอนแรกเขาบอกว่าออม500ได้500ก็คือ1,000ถูกไหมคะออม200เขาให้อีก300ก็เป็น500หรือจะออม500แล้วก็ได้ทองประมาณ2แผ่นนะคะตอนนี้ทุกคนไปร้องในเพจ K2N อยู่ตอนนี้ค่ะว่าอยากปิดกันถ้าปิดตอนนี้ก็คือเราต้องเสียค่าปิดเนี่ยคือเหมือนกับค่ายอดอะค่ะในการปิดก็คือ 5% แต่บางคนก็คือก็ยังงงๆกันอยู่พอปิดปุ๊บเขาก็ปิดโปรแกรมหายไปเลยแต่ยังไม่ได้รับตังค์ก็มีค่ะ
การออมทองเนี่ยนะครับคนที่ดำเนินการธุรกิจประเภทนี้จะต้องมีความน่าเชื่อถือแม้แต่เป๋าตังก็ยังมีการออมทองนะครับ ร้านทองดังๆก็มีนะครับดังนั้นเราพิจารณานิดนึงว่าร้านไหนที่มีความน่าเชื่อถือส่วนร้านนี้ ก็ คงคิดว่าต้องมีการตรวจสอบต่อไปว่ามีการกระทำความผิดตามกฎหมายหรือเปล่า
สวัสดีคุณแพรรี่นะครับสวัสดีครับอยากรู้นิดนึงว่าเอ๊ะถ้าเกิดมันมีคนบางคนอย่างเงี้ยนะครับคือไป เอาเงินที่ไม่ค่อยบริสุทธิ์สักเท่าไหร่เนี่ยแล้วไปใช้ทำบุญเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยคุณแพรรี่มองยังไงมันจะได้บุญไหมในฐานะที่คุณเป็นปริญญาเก้า
มันไม่ได้บุญหรอกมันได้แต่หน้าอีคนที่มันทำอ่ะมันได้หน้าแล้วมันไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับพี่หนุ่มมันเหมือนมันยืมเงินคนอื่นอ่ะมาทำบุญและตัวที่ตัวมันอ่ะไม่ต้องลงทุนเลยมันก็ไม่ได้บุญหรอกเพราะว่าใจเขาไม่ได้ทำเพื่อเขาต้องการสลัดนะครับพี่หนุ่มแต่เขาว่ามีจุดประสงค์ซ่อนเร้นเขายิ่งทำบุญเยอะเท่าไหร่โปรไฟล์เขาก็ยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้นคนก็ยิ่งศรัทธาในตัวเขาเชื่อมั่นในตัวเขาแล้วมันก็ทำให้เขาว่ามีผลต่อการที่เขาจะไปพูดหรือไปขายอะไรก็ได้แล้วคนก็เชื่อเขาเพราะโปรไฟล์เขาว่าเขาเป็นคนใจบุญสุนทานอย่างเงี้ย
เอาแต่ว่า มันมีบางคนนะฮะเขาเลิกกันนะไม่มีตังค์เขาจะสร้างบ้านให้อย่างเงี้ยฮะมองยังไงครับคุณแพรรี่
หนูว่าก่อนจะไปสร้างบ้านให้คนอื่นนะก่อนจะไปช่วยเหลือคนอื่นนะช่วยเหลือลูกค้ามึงก่อนเถอะค่ะ